หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที ก็รอมาแล้วตั้งหลายปี
เอาข้าวมา ฉันอยากกินข้าว เอามา ว่าไงโอ้ตกใจ นี่แน่ปิดเลย สนใจฉันหน่อยมนุษย์ ไม่สนใจกันเลย ขึ้นไปเลยเพื่อนเคยได้เลย โอ้ แม่ครับมันคือเครื่องอะไรหรอ นี่เคลียร์เคลียร์เคลียร์มันคือเครื่องอะไรหรอครับ นี่เคลียร์เคลียร์เคลียร์โอ้ ล้างทำความสะอาดพื้นสักหน่อยช่วงนี้สกปรกจังเลยว่าไงเจอรี่นี่แน่ มาเลยเพื่อน ตรงนี้แหละ ใช่แล้วโอ้ โอ้ my god
ฉันไม่ได้ทำ
นายต้องกลายเป็นทาสฉันเดี๋ยวนี้นะเพื่อนแมว ฉันจะเล่นเลเซอร์กับนาย ฮ่าฮ่ากลายเป็นทาสฉัน ไอ้เหนื่อยแล้ว ออกดีกว่า ว่าไงครับแม่
Ребята, лайфхак. Вот если у вас такая злая кошка, видите? Это, короче, инопришеленец. Ему нужно заблокировать сигнал с космоса.
โอ้โหดูตาสิ
И она безоружна. Но стоит нам разблокировать сигнал, как она нападает.
เอาอีกครับพ่อ วิทำไมเหรอครับ นั่นแหละฟินฟินฟิน วิทำไม เฮ้ยว่าไงจะทำอะไรเมียฉันน่ะกินไง อย่านะเฟร ว่าไงครับพี่น้อง วันนี้จะมา ว่าไงเจอดิ นั่นแหละมนุษย์ก็ตรงนั้นแหละนั่นแหละฟิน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 โอ้ยฟินฟินฟินแต่เกาให้เหรอนั่นแหละก็ตรงนั้นแหละโอ้โหฟินโอ้ โอ้ฟินมาก นั่งดีกว่า นั่นแหละนั่งแล้วไถไปกับพื้นนี่แหละ สบายกว่าเยอะ เป็นไงล่ะมนุษย์ โอ้ไม่นะเจอรี่ ทำไมนายหลับแบบนั้นล่ะ โอ้โห ทอม นายจามเยอะไปไหมเนี่ย โอ้โห กินน้ำให้ได้ก่อนเนี่ย หัวเปียกไปหมดแล้วจะกินน้ำให้ได้เลย โอเคก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับพ่อแม่พี่น้อง